สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ คุณผู้ชมช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะข้าวเราจะบูดง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะมาแก้ไขปัญหานะคะหม้อข้าวบูดกันแบบง่ายๆเลยจ้าทำอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันนะคะ แล้วก่อนที่จะไปรับชมแม่จิ๋มขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะไปทำพร้อมกันเลย ข้าวเราจะได้ไม่บูดอีกต่อไปจ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ คุณผู้ชมหุงข้าวแล้ว บูดกันบ้างไหมคะ ถ้าบูดแล้วมันก็จะบูดตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ มีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะทำยังไงให้หม้อข้าวของเราไม่บูดนะคะ แล้วก็เป็นทริคที่ เอฟ ซี นะคะ แนะนำเข้ามาด้วยนะคะ มาลองทำกันดูนะคะ ว่าจะได้ผลไหมนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องล้างทำความสะอาดหม้อข้าวที่บูดก่อนนะคะ ทั้งตัวหม้อนะคะ แล้วก็ฝาบนนะคะ ให้สะอาดก่อนเลยค่ะ ล้างฝาบนด้วยนะคะ เพราะว่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่ทำให้หม้อข้าวเราบูดนะคะ เราต้องล้างทำความสะอาดก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ล้างความสะอาดเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็ต้มน้ำร้อนนะ หรือว่าคุณผู้ชมไม่มีเตาแก๊สนะ ก็ใช้ต้มนะคะ ในหม้อหุงข้าวได้เลยนะคะ นี่แม่จิ๋มต้มน้ำร้อนมาแล้วนะคะ เทลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ เติมเกลือลงไปค่ะ เกลือนี่ก็ใส่ได้เยอะๆเลยนะคะ หนึ่งสองช้อนเลยนะคะ เราจะใช้เกลือเป็นตัว ฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ละลายเกลือกับน้ำร้อนเลยค่ะ ให้เกลือละลายเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ สักสามสิบนาทีนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำไปหุงข้าวปกติเลย แล้วก็มาดูกันนะคะ ว่าหุงข้าวยังไงนะคะ ไม่ให้มันบูดมันเน่าจ้า อ่ามาดูกันจ้า หลังจากที่ทิ้งไว้นะคะ สามสิบนาทีนะคะ คุณผู้ชมก็มาล้างหม้อข้าวเหมือนปกติเลยจ้า นี่ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ สักครู่เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปหุงข้าวกันจ้า เรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมเราก็มาหุงข้าวปกติเรานั่นแหละนะคะ ใครจะหนึ่งป๋องสองป๋องตามสบายเลยนะคะ ทริคนะคะที่มี เอฟ ซี เข้ามาแนะนำนะคะ ข้าวจะนุ่มแล้วก็ไม่บูดง่ายนะคะ นั่นคือเติมน้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะ อ่ะแม่จิ๋มจะเติมนะคะ สักนิดหน่อยนะคะ ไม่เต็มช้อนดีนะ คุณผู้ชมลองไปทำดูนะ ได้ผลยังไงนะคะ คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ เติมลงไปค่ะประมาณครึ่งช้อนนะคะ เราจะทำให้ข้าวนะคะ บูดช้าด้วยอยู่ได้หลายวันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ กดหุงข้าวปกติเลยจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าข้าวจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ามาดูกันค่ะหม้อข้าวนะคะ ดีดแล้วสุกแล้วนะคะ วอร์มแล้วมาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ อืมมาดูกันค่ะ เม็ดข้าวขาวสวยนะคะ เหมือนจะนุ่มๆเลยนะกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นะคะ กลิ่นที่แบบว่าเหม็นเปรี้ยวบูดตอนแรกหายไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเนาะแม่จิ๋มก็สงสัยเหมือนกันนะคะ ว่าเราใช้น้ำส้มสายชูลงไปเยอะขนาดนั้นมันจะเปรี้ยวไหมนะคะ เหมือนเม็ดข้าวเขาจะฟูๆค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ อันนี้เขาเพิ่งดีดนะ ยัง ไม่อันนี้เท่าไหร่ถ้าทิ้งให้เย็นนะคะ มันจะไอ้นี่กว่านี้นะคะ แต่เม็ดข้าวสวยนะเนี่ย ใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่จิ๋มขอลองชิมก่อนนะว่าเปรี้ยวไหมนะคะ อืมคุณผู้ชมข้าวนุ่มมากเลยค่ะ นุ่มกว่าปกติด้วยนะ แล้วก็หอมนะคะ คุณผู้ชมลองไปทำดูนะ เราไม่เปรี้ยวด้วยค่ะ คิดว่าจะเปรี้ยวนะคะ แต่ไม่เปรี้ยวเลย อันนี้จะเป็นทริคดีๆที่ เอฟ ซี นะคะ แนะนำเข้ามาเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมลองไปทำกันดู แล้วข้าวเป็นอย่างไรหายบูดไหมเนาะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งเพิ่งจะหุงนะคะ ถ้าทิ้งไว้เนี่ยค่ะ สักวันสองวันเนี่ยมันจะบูดไหมนะ ใครทำแล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ มาแชร์นะคะ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆกันด้วยนะจ๊ะ คุณผู้ชมลองทำกันดูนะคะ ได้ผลอย่างไรนะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเราสู่กันฟังมาแชร์ต่อกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ วันนี้แม่จิ๋มขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ